สัญญาณขอความช่วยเหลือดังขึ้นกลางทะเล แต่ไม่ใช่สัญญาณแบบที่ใครอยากได้ยิน ได้ยินไหม ถ้าใครรับอยู่ อย่า อย่าให้เขาเอากล่องไป เสียงผู้หญิงขาดขาดหายหายแทรกมากับเสียงซ่า เหมือนสายฟ้าฟาดใส่คลื่นวิทยุ ก่อนจะดับวูบไปในความมืด คืนนั้น ทะเลเงียบผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของเรือสำรวจลำหนึ่งคลางเบาๆเหนือผิวน้ำ เรือไม่ได้ใหญ่โตหรูหรา แค่เรือทำงานธรรมดาที่ลากอุปกรณ์สแกนพื้นทะเลตามแนวสายเคเบิลใต้น้ำ เสาไฟบนดาดฟ้าสาดแสงเป็นทางยาว แล้วแสงนั้นก็ถูกกลืนหายไปในหมอกเค็มๆที่ลอยต่ำ ลาน วิศวกรข้อมูลประจำเรือ กำลังนั่งจ้องกราฟสัญญาณบนจอมอนิเตอร์ เส้นสีเขียวเต้นรัวเหมือนหัวใจที่เริ่มรู้สึกถึงบางอย่าง ไม่กี่ชั่วโมงก่อนทุกอย่างยังปกติ จนกระทั่งมี จุดวูบ ปรากฏบนแผนที่ จุดที่ไม่มีในเส้นทางเดินเรือ จุดที่เหมือนถูกใครบางคน วางไว้รอ เสียงกริ่งเตือนดัง ปี๊บปี๊บไฟบางดวงกระพริบ จี พี เอส กระตุก เข็มทิศดิจิทัลหมุนเหมือนคนเมา แล้วเงาหนึ่งก็โผล่จากความมืดด้านกราบขวา ไม่ใช่เรือประมง ไม่ใช่เรือตรวจการ แต่เป็นเรือเร็วทรงเตี้ยสีดำด้าน แล่นเข้ามาแบบไม่เปิดไฟ เหมือนเงาที่มีเครื่องยนต์ ใครกันวะ ลูกเรือคนหนึ่งตะโกน แต่คำตะโกนถูกกลืนด้วยเสียงคลื่นที่แรงขึ้นทันที ราวกับมีใครเปิดสวิตช์พายุ พวกนั้นขึ้นเรือเร็ว เร็วเกินมนุษย์ธรรมดา ไม่มีการยิงปืนขึ้นฟ้า ไม่มีการขู่เอาเงิน พวกเขาสวมหน้ากากสีเทา สื่อสารกันด้วยภาษาสั้นๆ เหมือนรหัสงาน คนหนึ่งตรงไปที่ห้องควบคุมไฟฟ้า เสียบอุปกรณ์อะไรบางอย่างเข้าแผงวงจร ในเสี้ยววินาทีเดียว วิทยุสื่อสารเงียบสนิท โทรศัพท์ดาวเทียมขึ้น no signal ทั้งลำเหมือนถูกตัดขาดจากโลก หลานยืนขึ้นทันที หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง เธอเห็นพวกนั้นไม่สนใจตู้เซฟ ไม่สนใจของมีค่า ไม่สนใจกระเป๋าสตางค์ที่ตกอยู่บนพื้น พวกเขามุ่งหน้าไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์ท้ายเรือ ที่มีหลังกันน้ำสีดำใบหนึ่ง ถูกมัดแน่นด้วยสายรัดโลหะ และมีสัญลักษณ์แปลกตา เหมือนตัวอักษรที่ถูกขีดทับ อย่าแตะ หลานเผลอตะโกน แต่เสียงเธอเหมือนเล็กเกินไปในคืนที่ใหญ่เกินไป ชายคนนั้นหยุด หันมามองเธอผ่านหน้ากาก ไม่มีแววตาให้เห็น มีแต่ความนิ่งแบบคนที่รู้ว่าของชิ้นนี้สำคัญกว่าชีวิตใครบนเรือ เขายกนิ้วชี้แตะที่ริมหน้ากาก เป็นสัญญาณให้เงียบ และพวกเขาก็ยกกล่องนั้นขึ้นไปบนเรือเร็ว ในวินาทีนั้นเอง หลานเหลือบเห็นไฟล์หนึ่งบนจอที่ยังค้างอยู่ มันเป็นบันทึกสัญญาณล่าสุด และมีเส้นหนึ่งที่ไม่ควรปรากฏ เส้นที่เหมือนมือของใครบางคนกำลังเอื้อมขึ้นมาจากใต้ทะเล เธอไม่รู้ว่ากล่องนั้นคืออะไร แต่เธอรู้แน่ ถ้ามันหายไป โลกเหนือผิวน้ำจะไม่เหมือนเดิมอีก เสียงระเบิด ตุ้ม ดังสะเทือนจากหัวเรือ แสงไฟพุ่งขึ้นเป็นเสา เรือสำรวจเอียงวูบ ควันดำทะลักเหมือนสัตว์ร้าย หลานสะดุดล้ม มือขวานไปเจอชูชีพ เธอสอดบางอย่างใส่กระเป๋าเสื้อแบบสั้นๆ แฟลชไดรฟ์เล็กๆ ที่เพิ่งถอดจากเครื่องบันทึก ก่อนที่ไฟจะลามมาถึง เธอกระโดดลงทะเล น้ำเย็นเฉือนผิวเหมือนมีด คลื่นกลืนเสียงกรีดร้อง เหนือหัว เงาเรือเร็วสีดำหายไปในหมอก เหลือไว้แค่คลื่นแตกฟอง และสัญญาณวิทยุที่ดังขึ้นครั้งสุดท้ายจากไมค์ที่จมน้ำ ได้ยินไหม อย่าให้เขาเอากล่องไป
ลานลอยคออยู่ในทะเลนานเท่าไหร่เธอไม่รู้ รู้แค่ว่า ควันดำจากเรือสำรวจยังลอยเป็นเส้นยาวบนท้องฟ้า และแสงไฟสีส้มจากเปลวเพลิง ค่อยๆห่างออกไป เหมือนโลกทั้งใบกำลังถอยหนีเธอไปทีละเมตร น้ำเค็มเข้าปากทุกครั้งที่คลื่นซัด เธอกอดเสื้อชูชีพแน่นจนปลายนิ้วชา ในหูยังได้ยินเสียงเดียววนซ้ำ เสียงซ่า ของสัญญาณที่ถูกตัดขาด และคำเตือนที่เธอเป็นคนส่งไปเองก่อนกระโดดลงน้ำ อย่าให้เขาเอากล่องไป แล้วเสียงเครื่องยนต์ก็ดังมา ต่ำๆ หนักๆ ไม่ใช่เรือเร็วของพวกนั้น เสียงนี้มั่นคงกว่า เหมือนเรือที่ถูกสร้างมาเพื่อฝ่าคลื่น ลำแสงสปอตไลท์สีขาวฟาดลงบนผิวน้ำจนแสบตา มีคนอยู่ตรงนั้น เสียงตะโกนจากที่ไกลๆ มือแข็งแรงสองคู่คว้าตัวลานขึ้นจากน้ำ เธอไอจนเจ็บหน้าอก ร่างสั่นเหมือนกระดาษเปียก พื้นดาดฟ้าเรือเหล็กเย็นเฉียบ แต่ความเย็นนั้นกลับทำให้เธอรู้ว่า เธอยังมีชีวิต บนหัวเรือมีตัวอักษรสีขาวของหน่วยตรวจการชายฝั่ง และธงเล็กๆโบกสะบัดรับลม ชายคนหนึ่งในชุดกันน้ำสีเข้มเดินเข้ามา ใบหน้าเปื้อนเกลือทะเล แต่สายตาคมกริบเหมือนคนที่นอนหลับพร้อมวิทยุสื่อสารมาตลอดชีวิต ผม ร้อยโทพกากร เขาพูดสั้นๆ แล้วก้มลงมองเธอ เกิดอะไรขึ้นบนเรือ ลานหายใจไม่ทันประโยค ริมฝีปากสั่น พวก พวกเขาไม่ได้มาเอาเงิน เขามาเอากล่อง กล่องสีดำท้ายเรือ แล้วเขาตัดสัญญาณทุกอย่าง พกากรหันไปสั่งลูกเรือ เช็คผู้รอดชีวิตให้ครบ ส่งพิกัดให้ฐาน เตรียมตามรอยเรือเร็ว ลานขวานกระเป๋าเสื้อชูชีพอย่างลนลาน นิ้วเปียกๆ ดึงแฟลชไดรฟ์เล็กๆ ออกมา เธอยื่นมันให้เขาเหมือนยื่นหัวใจตัวเอง นี่ ฉันถอดมาจากเครื่องบันทึกก่อนไฟลาม มันมีล็อกสัญญาณ มีเส้นแปลกๆ เหมือนมีใครแตะอะไรบางอย่างใต้ทะเล พกากรรับไว้แต่ยังไม่เปิดดู เขามองเธอเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักคำว่า ข้อมูล กับคำว่า สงคราม คุณบอกเขาตัดสัญญาณ เขาถาม หลานพยักหน้าแรง ตัด แล้วปล่อยคลื่นรบกวน ทุกอย่างรวน เหมือนมีมือมืดคลุมท้องฟ้า เรือตรวจการหันหัวทันที เครื่องยนต์คำรามฝ่าคลื่นไปอย่างทิศที่เรือเร็วหายไป เรดาร์ขึ้นจุดสองจุด หนึ่งคือพวกเขา อีกจุดเล็กๆกำลังหนี ล็อกเป้าได้ ลูกเรือตะโกน แต่ยังไม่ทันดีใจ หน้าจอเรดาร์กระตุกเป็นเส้นๆ จี พี เอส เปลี่ยนตัวเลขเอง แผนที่ดิจิทัลหมุนช้าๆ ราวกับถูกคัสจับบิด เสียงซ่ากลับมาอีกครั้ง หนักกว่าเดิม เหมือนฝนโลหะตกใส่เสาอากาศ เข้าพื้นที่คลื่นรบกวน ใครสักคนร้อง สื่อสารออกไม่ได้ หลานเงยหน้ามองไปบนฟ้า เห็นไฟกระพริบจางๆ เหมือนเงาอะไรบางอย่างกำลังวนอยู่สูงมาก สูงเกินกว่าจะเป็นนก พกากรสบถเบาๆ แล้วสั่ง ใช้เรดาร์สำรอง จับรอยคลื่นหัวเรือ อย่าให้หลุด ทันใดนั้น เส้นขอบฟ้าด้านหน้าเหมือนถูกผ่าออกด้วยเงารำมหึมา เรือรบลำใหญ่โผล่จากหมอก สูง เทา เงียบ และมีธงชาติผืนโตสะบัดเหมือนประกาศตัวตนก่อนคำพูด ลำโพงกำลังสูงดังข้ามคลื่นมาเป็นภาษาเรียบเย็น นี้คือปฏิบัติการกู้คืนทรัพย์สินที่ถูกทำเครื่องหมาย เรือของท่านกำลังรุกล้ำ โปรดหันกลับทันที บนดาดฟ้า ทุกคนชะงักเหมือนถูกจับเวลาไว้ด้วยลมหายใจเดียว พกากรกำหมัดแน่น เขามองธงบนเรือลำนั้น แล้วมองหลานที่ยังตัวสั่น หลานกระซิบแทบไม่ได้ยิน เขามาเพื่อเอากล่องคืน หรือเพื่อปิดปากคนที่เห็นมัน คำเตือนยังไม่ทันจบ เรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นก็โผล่จากด้านข้าง แล่นตัดหน้าอย่างจงใจ ปิดทางเหมือนกำแพงเคลื่อนที่ และในวินาทีนั้นเอง สัญญาณทุกอย่างบนเรือตรวจการดับวูบพร้อมทัน เหลือเพียงเสียงคลื่นกับเสียงลำโพงจากเรือรบที่พูดซ้ำช้าๆ ราวกับจะกดให้จมลงไปในทะเล หันกลับ เดี๋ยวนี้
เสียงติ๊ดๆจากเครื่องเตือนภัยดังเพียงสองครั้งแล้วเงียบสนิท ไม่ใช่แค่คลื่นวิทยุที่ตาย แต่เหมือนโลกทั้งใบรอบเรือตรวจการถูกปิดสวิตช์ หน้าจอเรดาร์กลายเป็นสีดำ แผนที่ดิจิทัลค้างอยู่กลางทะเลเหมือนรูปถ่าย ไฟสถานะบนเสาอากาศดับทีละดวงทีละดวง จนเหลือแค่แสงไฟสลัวจากดาดฟ้า พกกรหันไปมองลูกเรือ สำรอง ลูกเรือส่ายหน้า หน้าเริ่มซีด สำรองก็โดน เหมือนมีอะไรครอบคลุมทั้งย่าน ลานจับขอบโต๊ะให้ตัวเองไม่ล้ม หัวใจเต้นเหมือนจะทะลุอก เธอรู้ความหมายของความเงียบแบบนี้ มันไม่ใช่ความขัดข้อง มันคือเจตนา ลำโพงจากเรือรบลำใหญ่ด้านหน้าดังมาอีกครั้ง เสียงเรียบจนเย็น เรือของท่านอยู่ในเขตปฏิบัติการ โปรดหันกลับทันที มิฉะนั้นจะถือว่าเป็นการคุกคาม พกกรไม่ตอบ เขาเพียงหันมามองลานชั่ววินาที ในสายตาเขามีคำถามที่หนักกว่าคลื่น คุณแน่ใจแค่ไหนว่าสิ่งที่คุณถืออยู่คุ้มค่าที่จะเสี่ยง ลานกลืนน้ำลาย ให้ฉันดูข้อมูลก่อน เธอพูดเสียงแหบ พกกรพยักหน้า สั่งลูกเรือคนหนึ่ง พาเธอเข้าห้องเครื่องที่ยังมีไฟวงจรแยก ห้องเล็กๆ ใต้ดาดฟ้ามีกลิ่นน้ำมันกับโลหะร้อนๆ เป็นกลิ่นที่ทำให้รู้ว่ายังมีเครื่องยนต์หายใจอยู่ ลานนั่งลงหน้าแล็ปท็อปเก่าๆ ที่ไม่ต่อเน็ต ไม่ต่อดาวเทียม เธอเสียบแฟลชไดรฟ์ไฟล์ขึ้นมาหน้าจอทันที ชื่อไฟล์ธรรมดาจนน่ากลัว Log Seabed Trace Node เจ็ด Map Key Ring Seal ลานคลิกเปิด Log Seabed Trace เส้นกราฟพุ่งขึ้นเป็นคลื่นถี่ๆแล้วมีช่วงหนึ่งที่ไม่ใช่คลื่นธรรมชาติ มันเป็นจังหวะสั้นย้ำสั้นย้ำ เหมือนคนเคาะประตูจากใต้น้ำ เธอซูมเข้าไป ตัวเลขเวลาไม่ตรงกับเวลาระบบของเรือ เหมือนใครบางคนใส่เวลาใหม่ลงในบันทึกเพื่อให้คนอ่านสับสน หลานกัดฟัน นี่ไม่ใช่สัญญาณรบกวนทั่วไป มันเป็น pattern ควบคุม เธอเลื่อนต่อไปจนเจอแผนที่ layer ลึก เส้นบางๆ พาดผ่านใต้ทะเลเหมือนเส้นเลือด จุดสีแดง เจ็ด จุดวางเป็นวงโค้ง แล้วมีหนึ่งจุดกระพริบอยู่ตรงพิกัดที่เรือสำรวจโดนโจมตี Node เจ็ด หลานขนลุกวาบ เธอเคยได้ยินข่าวลือเรื่องโหนดเงียบใต้ทะเล อุปกรณ์ที่สามารถแตะสัญญาณสายเคเบิลแล้วปล่อยคลื่นทำให้เรือลงทิศ แต่เธอไม่เคยคิดว่าจะเห็นมันเป็นรูปธรรม และอยู่ใกล้ขนาดนี้ เธอเปิดไฟล์ Keyring Seal ขึ้นเป็นชุดตัวอักษรยาวเหยียด กับประโยคสั้นๆ ภาษาอังกฤษที่เหมือนถูกซ่อนไว้ให้คนที่รู้เท่านั้นอ่าน If the seal is broken, the bay goes dark. หลานพึมพำถ้าตราถูกเปิดอ่าวจะมืด เธอรู้ทันทีว่ากล่องที่ถูกยกไปไม่ใช่ของมีค่าแบบทองหรืออาวุธ แต่มันคือกุญแจ กุญแจที่ใช้เปิดปิดบางอย่างใต้ทะเล ประตูห้องเครื่องเปิดผางพกกรเข้ามาเร็ว สีหน้าตึง สถานการณ์ข้างบนแย่ เรือลำนั้นยังบีบให้เราหันกลับ แล้วเรือบรรทุกก็ขวางเหมือนกำแพงเคลื่อนที่ หลานหันจอให้เขาดู คุณต้องดูนี่ ใต้ทะเลมีโหนดที่ควบคุมคลื่นรบกวนได้ แล้วกล่องที่เขาเอาไป น่าจะเป็นกุญแจของระบบนี้พกกรมองแผนที่เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วถามเบาๆ หมายความว่าใครก็ตามที่ถือกุญแจสามารถทำให้ทั้งอ่าวตาบอดได้ หลานพยักหน้า และทำให้อุบัติเหตุเกิดได้ โดยไม่มีใครพิสูจน์ ทันใดนั้นแล็ปท็อปกระพริบหนึ่งครั้ง เหมือนมีใครเคาะเข้ามา ทั้งที่มันไม่ต่อสัญญาณใดๆ ตัวอักษรบรรทัดใหม่ปรากฏขึ้นเองบนหน้าจอ ทีละตัว ช้าๆ เหมือนคนพิมพ์จากอีกโลก Don't shoot first, they want a spark. หลานตัวแข็งพกกรชะงักเหมือนถูกแทงด้วยความคิดเดียวกัน นี่มันพกกรพูดไม่จบ เสียงซ่าหนักๆดังผ่านผนังเหล็ก แล้วตามด้วยเสียงลูกเรือบนดาดฟ้าตะโกนลั่น มีวัตถุบินต่ำวนเหนือหัวเรา เหมือนโดรนไม่เห็นสัญชาติ มันกำลังหาอะไรสักอย่าง หลานมองจออีกครั้ง ข้อความบรรทัดเดิมยังค้างอยู่ แล้วใต้แผนที่ Node Seven มีจุดเล็กๆโผล่มาใหม่ ใกล้เรือของเขาคำอย่างน่ากลัว เหมือนใครบางคนเพิ่งล็อกพิกัดได้สำเร็จ
เสียงใบพัดดัง วืดวืดเหนือหัว เหมือนผีหมุนอยู่ในอากาศ ลานเงยหน้า มองผ่านช่องหน้าต่างห้องเครื่อง เห็นเงาดำเล็กๆ ตัดกับแสงดาว วนเป็นวงกลมช้าๆ แล้วหยุดนิ่ง ราวกับมันจ้องลงมาโพกากรคว้าไมค์ภายในเรือ ทุกคน ปิดไฟดาดฟ้าบางส่วน อย่าให้มันอ่านรูปทรงเราได้ง่าย ๆ คำสั่งยังไม่ทันจบ เสียง ปิ้ง เบาๆ ก็ดังขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างกระทบเสาเหล็กบนดาดฟ้า ลูกเรือวิ่งลงมาหน้าซีด มันปล่อยอะไรลงมา เป็นเหมือนแท็กติดอยู่ตรงเสากระโดงโพกากรสบถในคอ มัน mark เป้าเราแล้ว ลานกำแฟลชไดรฟ์แน่น เหงื่อเย็นไหลตามสันหลัง ทั้งที่ในห้องเครื่องร้อนเหมือนเตา บนจอแผนที่ Node เจ็ด ยังเปิดค้าง จุดเล็กๆ ที่โผล่มาใหม่ ขยับเข้าหาเรือช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนปลาฉลามที่ไม่รีบ เพราะมั่นใจว่าเหยื่อหนีไม่พ้นโพกากรหันไปหาลาน คุณบอกว่าอย่ายิงก่อน แล้วใครส่งข้อความนั้น ลานส่ายหน้า ไม่รู้ แต่มันรู้ว่าเรากำลังจะโดนยั่วยุ ข้างบนดาดฟ้า เสียงลำโพงจากเรือรบลำใหญ่ดังมาอีกครั้ง คราวนี้เข้มขึ้น เหมือนอ่านบทที่เตรียมไว้ ตรวจพบการเคลื่อนไหวต้องสงสัย เรือของท่านต้องหยุดเครื่อง และรอการตรวจค้น ลูกเรือคนหนึ่งกระซิบ ถ้าเขาขึ้นมา เขาจะเอาแฟลชไดรฟ์ไป แล้วทุกอย่างก็เงียบ เหมือนคนไม่เคยมีตัวตน พกากรเงียบไปหนึ่งวินาที ก่อนพูดช้าๆ เราจะไม่ให้ใครมาชี้ชะตาเรา ในน่านน้ำของเรา เขาหันไปสั่ง เปลี่ยนทิศ ใช้เข็มทิศแม่เหล็ก มุ่งไปทางพิกัดที่เธอชี้จุดใกล้สุดกับโหนดเซเว่น หลานชะงัก คุณจะไปหาโหนด ไม่ ผู้กากรตอบเสียงต่ำ ไปหาต้นต่อคลื่น แล้วตัดมัน เรือหันหัวทันที ฝ่ากำแพงที่เรือบรรทุกสินค้าขวางอยู่ ผู้กากรสั่งสัญญาณแตรยาว เรือบรรทุกชะลอ เหมือนลังเล เหมือนคนที่ไม่ได้อยากชน แค่อยากบีบให้เกิดเหตุ ช่องว่างเล็กๆ เปิดขึ้น พอให้เรือตรวจการลอดไปได้อย่างหวุดหวิด และทันทีที่หลุดจากเงาเรือบรรทุก สัญญาณรบกวนหนักขึ้น ไฟฉุกเฉินบางดวงกระพริบ หน้าจอวิทยุขึ้นตัวอักษรแปลกๆ เหมือนถูกใครแทรก หลานได้ยินเสียงจากฐานฝั่งเล็ดลอดมาเป็นเศษๆ ชาวประมง งดออกเรือ ข่าวลือ ปิดอ่าว คนเริ่มอพยพ เหมือนทั้งชายฝั่งกำลังถูกความกลัวกัดกิน ทั้งที่ยังไม่มีใครเห็นกระสุนแม้แต่นัดเดียว หลานนึกถึงแม่ที่อยู่ในหมู่บ้านริมทะเล เธออยากโทร แต่โทรไม่ได้ เธอได้แต่กลืนก้อนแข็งในคอ แล้วหันกลับมาที่จอ จุดบนแผนที่นำทางพวกเขาไปยังเงาดำมหึมาที่โผล่ขึ้นจากหมอก โครงเหล็กสูงชะลูดเหมือนซากสัตว์ยักษ์ แท่นขุดเจาะร้าง ลูกเรือพึมพำ มันควรจะปิดไปหลายปีแล้ว แต่คืนนั้นบนแท่นร้างกลับมีไฟเล็กๆกระพริบ ไม่ใช่ไฟบ้าน ไม่ใช่ไฟงาน เป็นไฟแบบรหัสที่คนทำงานมืดรู้กัน ผู้กากรหลีตา นั่นแหละ ที่ซ้อนของคนที่อยากให้เรายิงก่อน หลานเปิดไฟเสียงในแฟลชไดรฟ์อย่างรวดเร็ว เธอเจอบันทึกสั้นๆ ที่ถูกตั้งชื่อธรรมดา Voice Note สาม เธอกดแล่น เสียงผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้น ชัดอย่างน่าขนลุก ราวกับอัดในห้องเงียบ ดันให้มันยิงก่อน ให้ภาพออกไปว่าเขาเริ่ม แล้วเราค่อยเข้ามาเพื่อปกป้อง เข้าใจไหม โพกากรหน้าตึงเหมือนโดนตบกลางใจ นี่คือกับดัก กับดักให้เกิดสงคราม ยังไม่ทันที่ใครจะพูดต่อ เสียงใบพัดเหนือหัวก็เปลี่ยนจังหวะ จากวนช้าๆ เป็นเร่งเร็ว วืด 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 ลูกเรือตะโกน มันเรียกพวกมา มีอีกหลายจุดบนฟ้า หลานเงยหน้าขึ้นผ่านช่องหน้าต่าง เห็นไฟเล็กๆหลายดวงโผล่จากความมืด วนเข้าหาแท่นร้าง และหันปลายกล้องมาที่เรือตรวจการพร้อมกัน ในความเงียบเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนทุกอย่างปะทุ ผู้กากรกระซิบเหมือนสาบานกับตัวเอง ไม่ว่าใครจะยั่วยุ เราจะไม่เป็นประไขไฟให้มัน
เสียงใบพัดหลายสิบชุด ฉีกอากาศพร้อมกัน ราวกับฝูงแมลงเหล็กที่หิวเลือด แสงเล็กๆบนท้องฟ้ากระพริบเป็นจังหวะเดียวกัน แล้วทั้งหมดก็ดิ่งลงมา บนดาดฟ้ามีเพียงเสียงตะโกนสั้นๆ ก่อนความโกลาหลจะถาโถม มันเข้ามาแล้ว ปิดหน้า หลบใต้โครงเหล็ก อย่ายิง อย่ายิง พกากรยืนกลางลมทะเล ใบหน้าแข็งเหมือนหิน เขาไม่ยกอาวุธขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขารู้ว่า แค่นัดเดียว ก็พอให้ใครบางคนถ่ายภาพ ตัดต่อเรื่อง และประกาศสงครามในนาม ป้องกันตัว ฝูงโดรนเริ่มปล่อยเสียงหวีดสูงแหลม เหมือนมันร้องเพื่อกดประสาท บางตัวบินต่ำเฉียดเสากระโดง แล้วทิ้งอะไรบางอย่างลงมา ติ้ง ติดกับเหล็กเป็นจุดๆ ไฟสีแดงเล็กๆ บนแท็กเริ่มกระพริบ กระพริบ กระพริบ เหมือนส่งพิกัดให้ใครบางคนที่มองไม่เห็น ทันใดนั้น ไฟบนแท่นขุดเจาะร้างข้างหน้าสว่างวาบขึ้นเป็นเส้น ไม่ใช่ไฟทำงาน แต่เป็นไฟที่เหมือนสัญญาณเรียก แล้วคลื่นรบกวนก็หนักขึ้นอีกครั้ง จนเสียงวิทยุทั้งลำกลายเป็นเพียงฝุ่นซ่าๆ ลานกุมแฟลชไดรฟ์แน่นจนขอบพลาสติกบาดฝ่ามือ เธอหายใจเร็ว เขาใช้แท่นนั้นเป็นแหล่งจ่าย ถ้าเราเข้าไปได้ เราอาจตัดมันได้ เธอชี้ไปที่จอแผนที่ Node เจ็ด ที่ยังค้างอยู่ จุดนี้มันคือหัวใจของความมืด โพกากรยังไม่ทันตอบ เสียงจากบนฟ้าก็เปลี่ยนเป็นเสียงระเบิดเบาๆ ปุบปุบปุบ เม็ดโลหะเล็กๆ กระแทกพื้นดาดฟ้ากระจายประกายไฟ ไม่ใช่เพื่อฆ่า แต่เพื่อไล่ ให้คนแตกตื่น วิ่งผิดทาง เผยตำแหน่ง ลูกเรือคนหนึ่งล้มลง เลือดซึมที่ไหลจากเศษสะเก็ด ลานรีบพุ่งไปช่วยประคอง โพกากรมองเห็นภาพนั้นชัด แล้วตัดสินใจทันที เราเอาคนเจ็บลงไปก่อน เขาตะโกน ชีวิตมากก่อนธง เสียงอีกสายหนึ่งแทรกเข้ามาในวิทยุฉุกเฉินแบบกระตุกกระตุก เหมือนหลุดจากรูรั่วของโลก นี่รีด ได้ยินไหม อย่าตอบยาว ฟังอย่างเดียว เสียงผู้ชายต่างชาติแหบต่ำ ถ้าพวกนายยิงก่อนทุกอย่างจบ พวกเขารอประกายไฟ ฉันจะพยายามเปิดช่องสื่อสารให้ สิบ นาที หน้าต่างสั้น ใช้มันให้คุ้ม โพกากรกัดฟัน รู้แล้ว ลานเงยหน้า สิบ นาทีพอ ถ้าเราไปถึงห้องควบคุมบนแท่น โพกากรหันไปสั่งคนของเขา เสียงสั้น แข็ง และชัด ทีมเน็กไปกับผม ไม่ยิงถ้าไม่จำเป็น เป้าหมายคือตัดคลื่นและเอาหลักฐานกลับมา เรือยางถูกปล่อยลงทะเล คลื่นซัดแรงจนตัวเรือกระแทกดัง ตึง ตึง โดรนบางตัวโฉบตามเหมือนฝูงนกแร้ง แต่ไม่ลงมาปะทะตรงๆ มันแค่ จี้ ให้หวาดกลัว ให้มือสั่น ให้เผลอ ลานนั่งหัวเรือยาง มือจับเชือกแน่น น้ำทะเลสาดใส่หน้า เธอหลับตาแค่เสี้ยววินาที แล้วนึกถึงแม่ที่ชายฝั่ง ถ้าคืนนี้กลายเป็นสงคราม คนแรกที่ตายอาจไม่ใช่ทหาร แต่เป็นชาวบ้านที่ไม่มีที่หลบ พวกเขาขึ้นแท่นขุดเจาะร้างด้วยบันไดเหล็กที่ขึ้นสนิม เสียงรองเท้ากระทบ กังกังกัง ดังไปทั้งโครงสร้าง ข้างในมืด แต่มืดแบบมีคนอยู่ เพราะกลิ่นควันบุหรี่ยังอุ่น กลิ่นน้ำมันเครื่องยังสด แล้วไฟฉายก็ส่องไปเจอ สายไฟใหม่เอี่ยมที่พาดไปยังห้องควบคุมชั้นบน ไม่ใช่แท่นร้างแล้ว พวกอากรกระซิบ มันคือรัง พวกเขาเดินไปตามทางแคบ เสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วจากมุมหนึ่ง เสียงคนที่มั่นใจว่าตัวเองเป็นผู้คุมเกม ลานยกมือห้ามทุกคน แล้วชี้ไปที่กล้องตัวเล็กบนเพดาน มันกระพริบไฟเขียวสองครั้ง เธอพึมพำ เขากำลังถ่ายอยู่ เขาต้องการภาพที่เราบุกก่อน ทำให้เราเป็นผู้ร้าย ผู้กากรพยักหน้า แล้วถอดมีดพกออก ไม่ใช่เพื่อทำร้ายคน แต่เพื่อตัดสาย เขากรีด ฉุบ สายกล้องขาด ไฟเขียวดับทันที พวกเขาพุ่งเข้าห้องควบคุม สิ่งแรกที่เห็นคือจอหลายจอเรียงเป็นผนัง แสดงภาพเรือตรวจการจากมุมสูง แสดงตำแหน่งแท็กสีแดงบนเสากระโดง แสดงแผนที่โหนดเซเว่นเหมือนกับที่ลานมี แต่ละเอียดกว่า กลางห้องมี กล่องกันน้ำสีดำวางอยู่บนโต๊ะเหล็ก รัดยังเปียกเกลือทะเล นี่แหละ ของที่ถูกยกไป ลานแทบหยุดหายใจ กุญแจ อยู่ที่นี่ แต่ยังไม่ทันแตะ เสียงสัญญาณดัง ปี๊บ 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 ตัวเลขถอยหลังขึ้นบนจอใหญ่ ศูนย์ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ศูนย์ห้าแปด ใครบางคนตั้งระบบล้างหลักฐานไว้แล้ว พกากรตะโกน เอาหลักฐาน เดี๋ยวนี้ ลานเสียบแฟลชไดรฟ์ของเธอเข้ากับเครื่องหลัก มือสั่น แต่ตาไม่กระพริบ เธอลากไฟล์สำคัญ แผนที่โหนด บันทึกเสียงคำสั่ง ดันให้ยิงก่อน รายชื่อแท็ก และช่องสั่งการโดรนใส่ลงไปในไดรฟ์เดียว แถบโหลดขยับช้าอย่างน่าทรมาน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก หลายคู่กำลังวิ่งเข้ามา เสียงคนตะโกนเป็นภาษาแปลกๆ บนไทยแตกๆ อย่าให้มันเอาไป ยิง อีกเสียงสวนทันที ไม่ ต้องให้พวกมันยิงก่อน ลานตาเบิกกว้าง เขาอยู่กันหลายฝ่ายในรังเดียวกัน และทุกฝ่ายอยากได้ ประกายไฟ แถบโหลดขึ้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โพกากรคว้ากล่องดำขึ้นมา ลาน ไป ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก แถบโหลดเป็นพอดี ติ๊ง หลานดึงแฟลชไดรฟ์ออก แล้ววิ่งตามโพกากรสุดแรง ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง พวกเขากระโจนออกจากห้องควบคุม และในเสี้ยววินาทีที่เท้าก้าวพ้นประตู ตูม แรงระเบิดกระแทกโครงเหล็กทั้งแท่นสั่นสะเทือน ไฟลุกพรวดขึ้นเป็นลิ้นส้ม ควันดำพุ่งตามปล่องเหมือนสัตว์ร้าย ลานล้มกลิ้ง หูอื้อ โลกหมุน มือเธอกำแฟลชไดรฟ์ไว้แน่น เหมือนกำชีวิตของคนทั้งอ่าว เสียงวิทยุฉุกเฉินที่เงียบมาทั้งคืน จู่ๆก็เปิดช่องได้เป็นครั้งแรก เหมือนประตูเล็กๆที่รีดพูดไว้ หน้าต่างเปิดแล้ว ส่งเลย เสียงรีดดังแทรก โภกากรตะโกนใส่ไมค์ฐาน รับไฟล์ รับเดี๋ยวนี้ หลานยื่นแฟลชไดรฟ์ให้เจ้าหน้าที่สื่อสารที่ตามมา มือเขาเสียบเข้าระบบส่งสัญญาณสั้นๆ บนทะเลด้านล่าง เงาเรือรบลำใหญ่ยังอยู่ และเสียงลำโพงเริ่มเปลี่ยนโทน เหมือนอีกฝ่ายกำลังจะ ขีดเส้นสุดท้าย แต่แล้วสัญญาณหนึ่งถูกปล่อยขึ้นคลื่นสาธารณะ เสียงบันทึกดังชัดกลางทะเล ดันให้มันยิงก่อน ให้ภาพออกไปว่าเขาเริ่ม แล้วเราค่อยเข้ามาเพื่อปกป้อง ความเงียบตกลงมาหนักกว่าควันไฟ ลานเงยหน้ามองฟ้า เห็นโดรนหลายตัวหยุดนิ่ง เหมือนถูกตัดคำสั่ง เหมือนใครบางคนเพิ่งถูกเปิดโปงต่อหน้าทุกฝ่าย และในช่วงหนึ่งลมหายใจ ทะเลทั้งผืนเหมือนหยุดรอว่า ใครจะกล้ายิง หลังจากความจริงดังไปทั่วอ่าวแล้ว
รุ่งสางมาแบบที่ไม่มีใครกล้าดีใจ หลังเสียงระเบิดบนแท่นเหล็กดับลง เหลือเพียงเสียงน้ำซัดเสา และกลิ่นควันจางๆที่ลอยติดลม เหมือนคำเตือนว่า ทุกอย่างยังไม่จบ บนดาดฟ้าเรือตรวจการ ลูกเรือนั่งหอบอยู่ข้างถังดับเพลิง ใครบางคนพันผ้าก๊อซให้คนเจ็บ มือสั่นจนผ้าพันหลุดไปสองครั้ง โภกากรยืนเงียบ มองทะเลที่เริ่มเปลี่ยนสีจากดำเป็นเทา ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยคราบเกลือ แต่แววตาเหมือนแบกทั้งอ่าวไว้บนบ่า ลานนั่งพิงผนังเหล็ก กำแฟลชไดรฟ์ไว้ในมือเหมือนมันจะละลายหายไปได้ทุกเมื่อ ไฟล์ถูกส่งออกไปแล้ว หลักฐานดังขึ้นบนคลื่นสาธารณะแล้ว แต่ความจริงไม่ได้ทำให้คนเลิกกลัวในทันที ความจริงทำให้คนระวังมากขึ้น เสียงวิทยุเริ่มกลับมาเป็นช่วงๆ เหมือนโลกค่อยๆเปิดสวิตช์ทีละดวง จากฝั่งมีคำสั่งสั้นๆส่งมา ให้ทุกลำถอยจากพื้นที่ รักษาระยะ ห้ามปะทะ จัดตั้งคณะตรวจสอบด่วน คำสั่งฟังดูนิ่ง แต่ปลายประโยคมีความกลัวที่พยายามซ่อนไว้ เรือรบลำใหญ่ที่เคยกดดันอยู่ข้างหน้า ไม่ได้หายไปทันที มันลอยนิ่งอยู่เหมือนคนที่ถูกจับได้คาหนังคาเขา แล้วกำลังคิดว่าควรทำหน้าแบบไหน สุดท้ายลำโพงเงียบ ธงยังโบก แต่หัวเรือค่อยๆหันออกช้าๆ ราวกับถอนตัวแบบไม่ยอมแพ้ เขาถอย แต่ไม่ได้แปลว่าเลิก โภกากรพูดเบาๆ เหมือนพูดกับตัวเอง ตอนสายข่าวเริ่มทะลักเข้ามาเหมือนคลื่น คลิปเสียงดันให้ยิงก่อน ถูกเปิดซ้ำทุกช่อง นักข่าวถามหาคนผิด นักการเมืองพูดคำเดิมๆเรื่องความมั่นคงกับการสอบสวน ชาวบ้านริมชายฝั่งแห่มาตุนอาหาร เพราะกลัวปิดอ่าว เรือประมงถูกสั่งงดออก ทะเลที่เคยเลี้ยงคน กลายเป็นทะเลที่ทำให้คนหวาดระแวง รีดโทรมาอีกครั้ง เสียงเขาแหบกว่าก่อน คุณทำถูกแล้วที่ไม่ยิงก่อน แต่ฟังผมนะลาน คุณถูกเห็นหน้าแล้ว หลานเงียบไปหนึ่งวินาที แล้วฉันควรทำยังไง อย่าอยู่คนเดียว และอย่าไว้ใจความเงียบ รีดตอบ คืนนั้นหลานถูกพาไปพักในห้องเล็กๆ ของฐานชายฝั่ง เธออาบน้ำแล้วก็ยังรู้สึกเหมือนกลิ่นควันติดผิว พกากรมายืนหน้าประตู แค่ยื่นขวดน้ำให้ ไม่พูดปลอบใจอะไรยาวๆ แต่คำสั้นๆของเขาหนักแน่นพอ ถ้าคืนนี้ไม่มีคุณ พรุ่งนี้อาจไม่มีใครได้ตื่นมาดูทะเลแบบเดิม หลานพยักหน้า แต่ในอกไม่ได้โล่งขึ้น เพราะเธอรู้ว่าความจริงที่ถูกปล่อยออกไป แค่ทำให้ศัตรูเปลี่ยนหน้ากาก ก่อนหลับ เธอเปิดแล็ปท็อปดูไฟล์ที่ยังค้างอยู่ แผนที่ Node เซเว่นที่เธอเห็นครั้งแรก ตอนนี้มีโฟลเดอร์ใหม่ซ่อนอยู่ในมุมหนึ่ง เหมือนเพิ่งถูกปล่อยมาให้คนที่ถือกุญแจเท่านั้นเห็น ชื่อโฟลเดอร์สั้นๆ แต่ทำให้เลือดในตัวเย็นวาบ Node แปด Node เก้า Node สิบ ใต้ชื่อมีบรรทัดเดียว The Bay was only a test ยังไม่ทันได้หายใจ เสียงเตือนเรดาร์จากห้องควบคุมด้านนอกดัง ตีดหนึ่งครั้ง ทหารเวรวิ่งผ่านหน้าห้อง หล่นลาน ตรวจพบเรือไม่ทราบฝ่ายสามลำ ออกมาจากท่าเรือทางตะวันตก ปิดสัญญาณ เอ ไอ เอส หมด ลานลุกพรวด หัวใจเต้นแรงเหมือนคืนแรก ผู้กากรคว้าหมวกแล้วหันมามองเธอแค่เสี้ยววินาที ในสายตานั้นไม่มีคำว่าจบ มีแต่คำว่า เริ่มอีกแล้ว และนอกหน้าต่างฤดูของทะเลยังเหมือนเดิม แต่ใต้ผิวน้ำใครบางคนกำลัง ฟัง อยู่เหมือนเดิม